สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ ยุ้ยจะมาแนะนำวิธีการทำใบขับขี่ในประเทศนิวซีแลนด์กันค่ะ อันนี้เนี่ยใบขับขี่ในประเทศนิวซีแลนด์ที่ยุ้ยจะพูดถึงทั้งหมดนี้นะคะ เป็นใบขับขี่คลาส1นะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ โดยขับโดยที่ ใช้เป็นยานพาหนะทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือเขาจะเรียกว่า driver license class 1 ค่ะ ก็คือคลาสที่ 1 นั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าที่อย่างที่ยุ้ยบอกตอนต้นไปนะคะ ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยหรือว่าคนที่เป็น คนที่ย้ายมาอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 ก็คือเริ่มทำจากแรกสุดเลยค่ะ ก็คือคนที่ไม่มีใบขับขี่มาจากประเทศของตนเองนะคะ โดยที่จะต้องเริ่มทำตั้งแต่ ลำดับที่ 1 2 และ 3 ค่ะ จะมีการ test ทั้งหมด 3 รอบนะคะ ส่วนคนที่มีใบขับขี่มาจากต่างประเทศแล้วนะคะ จะมีบางประเทศที่สามารถ สอบแค่ครั้งเดียวแล้วก็ผ่านเลยนะคะ ก็คือเราจะได้ full license เลยนะคะ หรือบางประเทศเนี่ยสอบ 2 ครั้งค่ะ อย่างในประเทศไทยนะคะ ประเทศของเรานะคะ เราจะต้องสอบทั้งหมด 2 ครั้งค่ะนะคะ อันแรกสุดนี้นะคะก็จะมาเริ่มจากที่เราเนี่ยยังไม่เคยมีใบขับขี่ที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะแบบขับรถไม่เป็นหรืออาจจะขับรถได้มาแล้วจากประเทศไทยนะคะ แต่ไม่มีใบขับขี่หรือว่าใบขับขี่เนี่ยขาดไปแล้วหมดอายุไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะมาบอกกันค่ะว่าคร่าวๆเนี่ยนะคะ การทำใบขับขี่ในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเราจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างค่ะเดี๋ยวยุ้ยบอกก่อนนะคะว่า เอเจนซี่ในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็คือมันจะแบ่งแยกกันเหมือนกับเป็น กรมการขนส่งทางบกนะคะ อย่างที่ประเทศไทยใช้ก็คือกรมการขนส่งทางบกนะคะ เราจะมีชื่อว่า NZTA ค่ะ NZ ก็คือนิวซีแลนด์นะคะ TA ก็คือ Transport Agency นะคะ ส่วน มันจะมีอีก เอเจนซี่หนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า AA ที่มี สัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัว A 2 ตัวนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์สีเหลืองนะคะ อันนั้นเนี่ยจะเป็น เอเจนซี่ที่เอาไว้ทำการสมัครสอบใบขับขี่หรือว่าเรียนขับรถนะคะ เป็นเอเจนซี่ที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งก็คือผูกกันกับกรมการขนส่งทางบกนะคะ ในนี้นะคะ การที่เราจะไปสมัครเนี่ย เราก็ต้องไปสมัครที่ AA ค่ะ จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะโชว์ขึ้นให้ดูนะคะ เป็นออฟฟิศนะคะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวก็จะมีทุกๆเมืองนะคะ ค่ะ ก็เราก็จะไปสมัครที่นู่นนะคะ แรกสุดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติกันนะคะ ว่าคนที่จะสมัครใบขับขี่เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ก็ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะ ค่ะ เด็กกว่านั้นไม่ได้นะ คือตอนที่เราไปสมัครเนี่ย วันที่เราไปสมัครกับเขาไปจ่ายเงินกับเขาเนี่ยนะคะ เราต้องมีอายุครบ 16 ปีค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปที่ AA นะคะ AA เขาก็จะให้เอกสารมาค่ะ ซึ่งเอกสารชื่อว่า DL1 ค่ะ จะเป็นใบลักษณะเป็นใบ A4 นะคะ สีถ้ายุ้ยจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นออกสีแดงๆนะคะ ยุ้ยเคยเห็นเขามีตาม post office ด้วยนะคะตามไปรษณีย์นะคะ เขาจะมีแบบว่ามีอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถไปหยิบมาได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เอามากรอกไว้ก่อนได้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการกรอกที่ AA นะคะ แล้วก็ พอเราได้ฟอร์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กรอก ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ วันเดือนปีเกิด ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างนี้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นการ identification ก็คือจะเป็นการยืนยันตนของเรานะคะ หากเราเป็นคนนิวซีแลนด์นะคะ เราก็ใช้ใบเกิด ถ้าเกิดเรายังเด็กอยู่เนาะ ถ้าเกิดเราเนี่ยเราก็ใช้ใบเกิดนะคะ เพราะว่าคนนิวซีแลนด์นะเขาไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หรือว่า นิวซีแลนด์พาสปอร์ตนะคะ18บัตร 18 บวกนะคะ Kiwi 18 plus card นะคะ ข้อ 2 นะคะ Community Service Card ค่ะ ข้อ 3 Super Gold Card ค่ะ ข้อ 4 Student Photo ID Card ข้อ 5 New Zealand Employee Photo ID Card จะเป็น IRD number นะคะ ข้อ 8 นะคะ จะเป็นบิลค่าไฟนะคะ เป็นบิลค่าไฟหรือว่าเป็น bank statement นะคะ แต่หากเราใช้พาสปอร์ตของต่างประเทศนะคะ เราใช้ Overseas Driver License เนี่ย เราก็ต้อง มีวีซ่าด้วยค่ะ เราก็ต้องยื่นวีซ่าให้เขาด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จากในฟอร์มเนี่ย DL1 เนี่ย เราจะต้องมีรูปถ่ายด้วยนะคะ รูปถ่ายแล้วก็จะต้องมีคนเขียนเซ็นด้านหลังของเรานะ อาจจะให้ JP นะคะ เป็นคนเซ็นด้านหลังแบบรับรองว่าเราเป็นคนนั้นจริงๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ เมื่อเรากรอกเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปยื่นที่เคาน์เตอร์ค่ะ เขาก็จะนำ ดูเอกสารทั้งหมดที่เรามีนะคะ จากนั้นค่ะเขาก็จะให้เรา แบบว่าเช็คตาเราค่ะ ก็ปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็ดูที่ชาร์ตนะคะ ให้เราอ่านตัว A B C เหมือนกับที่เราไป ตรวจสอบสายตาตามร้านตัดแว่นอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นชาร์ตอยู่ตรงผนัง แล้วเราก็ปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็อ่านทีละข้างอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแบบ test ง่ายๆค่ะ ทุกคนน่าจะผ่านกันหมดนะคะ ยกเว้นว่าถ้าเกิดใครสายตาไม่ดีจริงๆนะคะก็ให้ใส่แว่นนะ ให้ใส่แว่นแล้วเราก็ปิดตาข้างหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ก็น่าจะผ่านกันทุกคนค่ะ จากนั้นเมื่อเราผ่านเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะเชิญเราไปถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปแบบว่าติดบัตรนะคะ ก็แนะนำว่าวันที่เราไปสอบเนี่ยวันแรกนะคะ ก็แต่งตัวดีๆแต่งหน้าหน่อยนะคะ จะได้แบบว่าถ่ายรูปออกมาโอเคหน่อย <laughs> แล้วกล้องที่นี่นะคะเขาเปิดแฟลชแบบเต็มที่มากเลยค่ะ รูปของยุ้ยนะหน้าผากนี้แบบว่าสะท้อนแสงแวบเงาวับเลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จ่ายเงินค่ะ ตอนนี้เนี่ยจ่ายเงินค่าอะไร เราจะจ่ายเงินค่าสอบที่เรียกว่า theory test นะคะ หรือว่าสอบแบบสอบทฤษฎีนะคะ ซึ่งเราจะสอบกับคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ จ่ายเงินนะคะ ก็จะจ่ายเงินทั้งหมด 93 ดอลลาร์ 90 เซนต์ค่ะ เป็นการสอบทฤษฎีต่างๆ ค่ะ ก็เหมือนเราไปนั่งที่ตู้แล้วเราก็ไปกดเป็น multiple choice นะคะ การสอบที่นี่เนี่ยเขามีทั้งหมด 35 ข้อค่ะ แล้วก็จะต้องผ่านทั้งหมด 32 ข้อค่ะ ถึงจะมีสิทธิ์ผ่านนะคะ สอบเนี่ยก็จะมีคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องค่ะ แล้วเราก็ไปนั่งอยู่นะคะ แล้วเราก็สอบเหมือนกับเล่นเกมเศรษฐีอะค่ะ เป็น multiple choice ทั้งหมด 35 ข้อ แล้วก็กดกดกดเลยว่าข้อ 1 เขาก็จะข้อ 1เขาก็จะมีคำถามนะคะ ซึ่งหากใครเนี่ยที่ได้อ่านหนังสือ Road Code นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นไว้นะคะ เป็นหนังสือแบบนี้นะคะ ยุ้ยแนะนำว่าให้อ่านหลาย ๆ รอบค่ะ เพราะว่าบางกฎบางข้อเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับที่ไทยนะคะ อ่านหลาย ๆ ทีให้จำให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้ามันพลาดแล้วมันพลาดไง ก็ พยายามจำให้ได้นะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ให้แบบว่าแตกฉานนะ แล้วก็อาจจะลองไป test ออนไลน์นะคะ จะได้รู้ว่าระบบมันใช้ยังไงเล่นยังไงนะคะ ซึ่งระบบเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะขึ้นในเว็บไซต์ให้ดูนะคะว่าเขาจะมีแบบให้เราเข้าไปลองฟรีนะคะ ลองฟรีด้วย แต่ว่าเราก็ต้องใส่อีเมลอะไรอย่างนี้ แต่ยุ้ยไม่รู้ว่าเราเล่นฟรีได้แค่กี่ครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าหากเราเนี่ยจะอยากได้แบบหลาย ๆ test นะคะ เราก็สามารถไปซื้อได้ค่ะ มันจะมีแบบ test 5 ครั้ง test 10 ครั้ง test 20 ครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ เสียเงินประมาณ 10 ดอล15 ดอล20 ดอลอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวยุ้ยจะลองขึ้นให้ดูนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ยุ้ยอ่านหนังสือเนี่ย แล้วยุ้ยก็อยากลองระบบว่าเขาเป็นยังไงเนี่ยยุ้ยซื้อ 20 ดอลแต่ว่ายุ้ยรู้สึกว่ายุ้ยจะใช้แค่ครึ่งเดียวอะค่ะ คือเหมือนกับไม่ได้ใช้หมดนะคะ ก็เสียดายเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่า อยากจะประหยัดตังค์นะคะ ก็แบบจ่ายแค่อาจจะ 15 ดอลหรืออาจจะจ่ายอันเล็กสุดนะคะ 10 ดอลอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราไปนั่งที่โต๊ะคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งในแล้วแต่ที่ออฟฟิศเนี่ยที่ยุ้ยไปเนี่ยเป็นในเมืองเนลสันนะคะวุ่นวายอ่ะคนเขาก็มาตลอดอะไรเงี้ยเขาก็แจกอันนี้ให้ยุ้ยไอ้ที่อุดหูนะคะแบบว่าไม่อยากให้แบบว่าเราเสียสมาธิอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็ให้ยุ้ยไปนั่งตรงคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็อุดหูแล้วก็นั่งทำข้อสอบไปค่ะ ข้อสอบเนี่ยมันจะเป็น multiple choice สี่ข้อเลือกค่ะ A B C D อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็พอเราเลือกปุ๊บ ยุ้ยรู้สึกนะว่ามันจะคำตอบเนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าถูกหรือผิดอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งความยุ้ยว่าข้อดีมันก็มีตรงที่ว่าเราจะได้รู้ว่า อ๋อ ข้อนี้เราเข้าใจถูก อ๋อ ข้อนี้เราเข้าใจผิด แต่ยุ้ยว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าหากเราไปนั่งอยู่ตรง ตรงการสอบจริงๆอะนะคะ แล้วเราแบบเห็นว่ามันผิดปุ๊บ เราจะแบบใจเราจะรุ่มๆและเราจะแบบเฮ้ยเราทำผิดไปแล้ว2ข้อเหลืออีกข้อเดียวเหลืออีกข้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างทำให้เราประหม่าได้นะคะ พอเราทำเสร็จนะคะ พอเราทำเสร็จค่ะ ทั้งหมด 35 ข้อเนี่ย มันก็จะบอกเลยละค่ะว่าเราผ่านหรือว่าเราไม่ผ่านเราก็จะบอกแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เราเหมือนเซ็นเอกสารอะไรประมาณนี้นิดหน่อย ก็คือเมื่อผ่านแล้วเขาก็จะให้ ใบขับขี่ที่เป็นชั่วคราวนะคะ เป็นแบบกระดาษค่ะ ขับขี่ตัวจริงเนี่ยจะส่งมาให้เราภายหลังนะคะ ใช้เวลาประมาณสักน่าจะ 5-10 วันในการส่งมาให้เรานะคะ เอกสารอะไรประมาณนี้นิดหน่อยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านได้ค่ะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ driver license ที่เป็น learner นะคะ ก็คือเป็น อันดับแรกนะคะ ใครที่เคยมาประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย เราจะเห็นว่ามีรถแบบว่าขับขับแล้วเขาจะมีป้ายเหลืองๆติดอยู่ที่ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังของรถนะคะ นั่นแหละค่ะตัว L อะค่ะ สีเหลืองๆตัว L นะ เขาก็จะบ่งบอกว่ารถคันนั้นเป็นคนที่เพิ่งหัดขับรถค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกฎนะ ใครที่ขับ learner เนี่ย ใครที่ ถือใบขับขี่ learner นะคะ จะต้องมีข้อแม้ค่ะ จะต้องมีคนนั่งอยู่ด้วย ต้องมีคนนั่งอยู่ในรถกับเราด้วยตลอดเวลาที่เราขับรถ และคนคนนั้นจะต้องมี full license ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใบขับขี่ learner ของเราเนี่ยมีอายุ 5 ปีค่ะ 5 ปีค่ะ โดยที่เราเนี่ยขับรถได้ทั่วไปเลย แต่ก็ต้องทำตามกฎที่มีเงื่อนไขโดยที่เราต้องมีคนนั่งอยู่ด้วยตลอดเวลากับเรานะคะ โดยที่เราเนี่ยขับคนเดียวเนี่ยเราไม่สามารถขับได้ค่ะ หากตำรวจขับรถผ่านเราไปแล้วเห็นว่าเราเป็น learner แล้วเห็นว่าเรานั่งคนเดียวเนี่ยเขาก็จะเรียกเราได้ประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นเมื่อเราได้ learner เสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากจะสอบ ขับรถต่อไปเพื่อที่เราจะได้ full license นะคะ หลังจากนี้ค่ะ เราจะต้องสอบขับรถ อีก 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ย เมื่อเราได้ learner เมื่อเราได้ driver license ที่เป็น learner เรียบร้อยแล้ว เราต้องรอ 6 เดือนค่ะ เราต้องรอ 6 เดือนนะคะ อย่างเช่นเราได้ learner เมื่อเดือนมกรานะคะ เราก็ต้องรอจนถึงเดือน 6 ค่ะ ก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ เราเนี่ยเพิ่งจะสามารถไปสมัคร ทำ restricted นะคะ restricted license เป็น license อันดับที่ 2 ต่อไปค่ะ ต้องรอ 6 เดือนก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทำได้เลยนะ restricted license นะคะ ก็จะเป็นการสอบขับรถค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะมาเล่ากันในการสอบขับรถนะคะ การ restricted license กับ full license การสอบขับรถ 2 แบบนี้นะคะ จะมีลักษณะที่คล้ายกันมากเลยค่ะ เหมือนกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะ เล่าทีเดียวนะ ว่าเรามาถึงแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปเจอ ผู้คุมสอบนะคะ ผู้คุมสอบเนี่ยก็จะมีทั้งแบบว่ามีหลากหลายช่วงอายุเลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วนะคะแบบ50 อายุ 40 50 60 อะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อเราเจอผู้คุมสอบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ say hi ทักทายอะไร say hi say hello อะไรกันเรียบร้อยนะคะ คนที่คุมสอบเนี่ยเขาก็จะอาจจะถามเราว่าเรามากับใคร แล้วจะมีคนมานั่งในรถกับเราด้วยไหมระหว่างที่เราไป สอบขับรถนะคะ คำถามแรกเนี่ยที่เขาถามว่าเรามากับใครเนี่ย เราอย่าตอบนะคะว่าเรามาคนเดียว แต่ด้วยเงื่อนไขของใบขับขี่ของเราแล้วนะคะ ที่เป็นตัว learner นะคะ เราไม่สามารถขับรถคนเดียวได้ค่ะ เราก็ต้องตอบว่าเรามากับเพื่อนหรือเรามากับสามีนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่มานั่งสอบกับเราด้วยค่ะแล้วเขาจะไม่มานั่งในรถกับเราด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าตอบนะคะว่าเรามาคนเดียว ถ้าเราตอบว่าเรามาคนเดียวนะคะ เราอาจจะโดนปรับตกตั้งแต่แรกเลยค่ะ เพราะว่าเราทำผิดกฎถูกไหม เราทำผิดกฎเพราะว่าเงื่อนไขของเขาเนี่ย เราไม่สามารถขับรถคนเดียวได้ แล้วเราขับรถมาคนเดียวที่สอบนะคะ <laughs> เราขับรถมาคนเดียวที่กรมขนส่งเนี่ยมันก็ถือว่าผิดกฎแล้วค่ะ ซึ่งมันเป็นกฎยิบย่อยที่เขาอาจจะ มีคำถามแบบว่าเราอาจจะตกแต่แรกเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นเมื่อเขาถามอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะให้เราเนี่ยเข้าไปในรถสตาร์ทเครื่องค่ะ แล้วก็เริ่มเช็ครถค่ะ เขาก็จะดู rego นะคะ rego ก็คือ registration เหมือนป้ายวงกลมนะคะ ใบป้ายวงกลมพรบที่ไทยนะคะ จะคล้ายๆกันแต่ที่นี่ไม่ใช่วงกลมนะคะ ที่นี่จะเป็นแบบเป็นใบเหมือน card นะคะ อย่างเงี้ยติดอยู่ที่หน้ารถทางด้านฝั่งซ้ายมือของรถนะคะ แล้วก็จะดู warrant ค่ะ ก็คือเหมือนกับเป็นใบตรวจสภาพรถนะคะ จะอยู่ด้านขวามือของรถนะคะ เมื่อเราเข้าไปนั่งในรถเนี่ย ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายล่างเนี่ยจะเป็น rego ติดอยู่ที่ windscreen นะคะ ซึ่งก็คือกระจกหน้ารถนั่นเองนะคะ ทางด้านซ้ายมือล่างเนี่ย ซ้ายมือด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็น rego นะคะ หรือว่าพรบหรือว่าป้ายวงกลมอะไรแล้วแต่ที่ใครจะเรียกนะคะ ส่วนด้านขวามือด้านบนนะคะ จะเป็น warrant ค่ะ ก็คือ warrant ก็คือเหมือนกับใบตรวจสภาพรถค่ะ ใบตรวจสภาพรถนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นวันที่ค่ะว่าหมดอายุวันไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเดือนเป็นปี อุ้ยลมแรง <laughs> ได้ยินไหมคะ ลมข้างนอกแรงมากเลยค่ะ ฝนตกด้วยนะคะถึงไหนแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเขาเช็ค 2 อันนี้นะคะว่าผ่าน ผ่านนะคะ หมายถึงยังไม่หมดอายุ อันนี้ก็ยัง current อยู่ยังไม่หมดอายุนะคะ ก็ไปต่อกันค่ะ โดยที่คุณครูเนี่ยเขาก็จะให้เราลองเช็คที่ปัดน้ำฝน ลองเช็คไหนลองเหยียบเบรกซิเบรกอยู่ตรงไหน คันเร่งอยู่ตรงไหน เกียร์เนี่ยเกียร์อะไรอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เหมือนเช็คความรู้เราแล้วก็เช็คว่ารถเนี่ยพร้อมที่จะไปสอบกันหรือเปล่านะคะ เช่นให้เราเปิดไฟซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาเหยียบเบรกว่าไฟติดไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าไฟไม่ติดนะ ถ้ารถคันนั้นคืออ๋อรถเนี่ยเป็นรถของเรานะคะ ไม่ใช่รถของที่กรมการขนส่งนะคะ เป็นรถที่เรานำมาเองนะคะ เปิดติดไฟซ้าย ไฟขวา ไฟเบรกนะคะ ว่าติดไหมหากไฟไม่ติดเนี่ยยุ้ยคิดว่าเขาน่าจะไม่ให้เราสอบต่อค่ะ เพราะว่ารถมันไม่พร้อมในการสอบเนาะนั้นนะคะ เราก็หากรถเราผ่านเนี่ย เราก็เริ่มการสอบ driving test ค่ะ ก็การสอบขับเนี่ย ก็จะสอบใช้เวลาทั้งหมด 15-20 นาทีนะคะผู้คุมสอบเนี่ยเขาก็จะบอกเราให้ โอเค เดี๋ยวตรงไปถึงประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวตรงไปถึงทางแยกหน้าเลี้ยวขวา อะไรเนี้ยเขาก็จะบอกไปเรื่อยๆนะคะเราก็เขาก็จะบอกเราประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะดูปฏิกิริยาของเราค่ะ ว่าเราเนี่ยดูกระจก มองซ้าย มองกระจกซ้าย มองกระจกบน มองกระจกบนนะคะ มองกระจกขวา ติ๊กไฟนะคะ เปิดไฟก่อนเลี้ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยไปอย่างเงี้ย เริ่มแรกสุดก็อาจจะแบบว่าตรงไปก่อน อ่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เราเห็นว่าเราผ่านไหมอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นเขาก็เริ่มไปยากขึ้นค่ะ จะเป็นแบบว่าไป roundabout ก็คือวงเวียนนะคะ ให้เราให้ทางรถคันอื่นไหมตามกฎนะคะทางแยกนะคะ ทางแยกแบบรูปตัวทีหรือว่าทางแยกแบบสี่แยกนะคะ ก็แล้วเขาก็จะดูว่าเราทำตามกฎเนี่ยถูกไหม เราก็จะให้ถ้ามีป้าย give way ก็คือป้ายให้ทางนะคะ เราก็จะต้องมองแล้วก็ให้รถที่มาทางหลักไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ หรือหากเราเนี่ยข้ามทางรถไฟเราก็ต้องมองรถไฟก่อนนะคะ ซ้ายขวา แล้วเราก็ต้องหากก่อนที่เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย เราก็ต้องมองก่อนว่ามีรถจักรยานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเลนที่เป็นเลนรถจักรยานนะคะ หากเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราต้องมองดีๆนะคะ ว่ามีจักรยานมาทางซ้ายเราหรือเปล่า ถ้าเกิดเราไม่ได้มองนะคะ เราอาจจะชนเขาได้อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค จากนั้นเนี่ย อะไรอีกอะ stop sign นะคะแล้วก็มันจะมีทางเลนที่เป็นเลนรถจักรยาน หรือว่าเป็นทางเลนที่เป็นรถบัสนะคะ เราก็อย่าไปขับคร่อม ยกเว้นว่าเราจะเลี้ยวนะคะ เราก็อย่าไปขับคร่อมเลนนั้นๆนะคะ เพราะมันผิดกฎนะคะเขาอาจจะขอให้เราเนี่ยจอดเลี้ยวจอดข้างทางหรือว่ายูเทิร์นให้เราดูนะคะ ให้ผู้สอบดูนะคะ ว่าเราเนี่ยใช้รถใช้ถนนเป็นยังไงบ้างนะคะจอดริมทางนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ speed ค่ะ ก็อย่าขับเกิน speed นะคะ อย่าขับเกินความเร็วห้ามเกินตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะคะว่าโอเค ตรงนี้ 50 ตรงนี้ 30 โรงเรียนนะคะ หากผ่านโรงเรียนต้องดูดีๆนะคะ ถ้าผ่านโรงเรียนนะเขาจะเขียนไว้เลยว่าให้ขับ 40 ถ้ามีนักเรียนอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีนักเรียนเนี่ย เราขับ 50 ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูเนี่ยเขาอาจจะแบบสมมุติได้ถ้ายังเด็กเนาะ คุณครูเนี่ยเขาอาจจะแบบลองเชิงเราอะลองไต่เราว่าเฮ้ยเธอไปตรงนี้ แต่จริงๆแล้วถนนเส้นนั้นมันเป็น one way นะคะ ซึ่งเราต้องรู้เราต้องเป็นผู้ใช้ถนนไงเราต้องมองป้ายมองอะไรทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ต้อง ตัดสินใจว่าเราจะไปหรือไม่ไปหากคุณครูบอกว่าไม่ใช่คุณครู ผู้คุมสอบนะคะ บอกว่าให้ไปทางนี้แต่จริงๆแล้วมันไปไม่ได้เพราะมันเป็นทาง one way นะคะ เราห้ามไปค่ะ สมมติว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้แต่จริงๆอ่ะมันเลี้ยวแค่เลี้ยวซ้ายได้ไงเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายค่ะเพราะมันเลี้ยวขวาไม่ได้ หากเราเลี้ยวนะผิดกฎนะคะ เราโดนปรับตกแน่นอนค่ะ คุณครูอาจจะแกล้งเราหรือเขาอาจจะแบบลองเชิงเรานะคะ แบบว่าลองดูว่าไต่ว่าเราเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค การขับรถที่นี่นะคะ ตอนที่เราไปสอบเนี่ย เราต้องดูกระจกนะคะ เราจะดูแค่เอาตาแบบตาดูดูอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องแบบว่าคือเราจะแบบว่าแสดงให้ผู้คุมสอบเนี่ยนะคะ เห็นว่าเราแบบมองกระจกนะคะ เราก็จะมองมองบางทีเราต้องแบบมองมอง <laughs> มองเยอะๆอะค่ะ คือแบบเอี้ยวไปทั้งคอเลย มองเอี้ยวไปทั้งตัวเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่าเหมือนเล่นเวอร์ไว้ก่อนอะเนาะ ไม่งั้นถ้าเราไปแค่ตาเนี่ยบางทีเขาไม่ทันเห็นไง เขาก็จะปรับเราตกว่าเราไม่มองกระจกอะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราใช้เวลาขับรถกับคุณครูเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาที่ไอ้ กรมขนส่งเหมือนเดิมนะคะ ที่จากนั้นเนี่ยที่เรากลับมาถึงเนี่ยคุณครูเขาก็จะแจ้งเราว่าไม่ใช่คุณครู ผู้คุมสอบเขาก็จะแจ้งเราว่าโอเคเราผ่านนะ หรือเราว่าไม่ผ่าน หากเราไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเรามีข้อเสียตรงไหน เราต้องแก้ไขตรงไหน เราพลาดตรงไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะว่า อย่างน้อยก็บอกว่าเราพลาดตรงไหน ดูกระจกน้อยไปหรือว่าอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ หากเราไม่ผ่านเนี่ยเขาก็ให้เราไปสมัครใหม่อะไรเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราผ่านเนี่ยเขาจะให้ คือคุณครูเนี่ยเขาจะเขียนใบนะคะ ในรถเราเลยนะ คุณครูเขาก็จะเขียนใบเป็นเหมือนใบขับขี่ที่เป็นชั่วคราวนะคะ ที่เราเคยได้มาจากตัวที่เป็น learner นะคะ ได้ใบขับขี่อันนี้มานะคะ แล้วก็เป็นชั่วคราวเราก็ใช้ในระหว่างที่ ใบขับขี่ใบใหม่เนี่ยยังไม่มาถึงเรานะคะ เขาก็จะเก็บใบขับขี่ใบเก่าเราไปค่ะ เก็บไปเลยนะ เอาไปเลยอะไรเงี้ย พอเราได้ restricted นะคะ restricted license นะคะ เป็นใบขับขี่อันดับที่ 2 นี่นะคะ เราได้มาปุ๊บ เราก็ต้องรออีก 6 เดือนค่ะ ถึงจะไปสอบที่เป็น full license ได้นะคะ ซึ่ง full license เนี่ย ก็จะสอบคล้ายๆกับ restricted license เลย จากประสบการณ์ส่วนตัวของยุ้ยนะ ยุ้ยว่าหากสอบ 2 ครั้งเนี่ย restricted license เนี่ย ตัวแรกสุดเนี่ยสอบขับครั้งแรกเนี่ยจะยากกว่าสอบขับครั้งที่ 2 ค่ะ เพราะว่ายุ้ยรู้สึกว่าเหมือนกับโอเคเราเรียนรู้แล้วเรารู้ถนนรู้อะไรแล้วนะคะ คุณครูเขาก็จะไม่ค่อยผู้คุมสอบเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแบบว่าแกล้งเราอะไรมากมายนะคะ อย่างเช่นแบบว่าอย่างบางคนเนี่ยที่ยุ้ยเคยได้ยินนะคะยุ้ยเคยได้ยินมาว่าเขาถามว่าเมื่อกี้รถที่ผ่านมาเนี่ยมีกี่คันมีสีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ คือเหมือนกับเป็นการสังเกตนะคะ ให้การสังเกตว่ารถผ่านมากี่คันอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ยุ้ยก็ไม่รู้ยุ้ยก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันจะนำไปใช้ในการใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะคะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นการให้ความสังเกตกับรถกับถนนนะคะว่ายังไง โอเค การสอบ full license ก็เหมือนกับสอบ restricted license ในการขับรถนะคะ เหมือนกันเลย full license เนี่ยจะมีอายุ 10 ปีค่ะ 10 ปียาวๆเลยนะใช้ไปเลยยาวๆนะคะ 10 ปี ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับการสอบทำใบขับขี่ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ตั้งแต่ต้นสุดเลยค่ะก็คือ learner restricted นะคะ แล้วก็ full license นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงท้ายสุดนะคะค่ะ ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณปีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการคอยไง คอยจากlearner ไป restricted เนี่ยก็1 6 เดือนนะคะ แล้วจาก restricted ไป full license เนี่ยก็ 6 เดือนนะคะ จากแรกสุดจนถึงท้ายสุดเนี่ยก็กินเวลาประมาณ 1 ปีค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ หากใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hooray.